ป๊าดบ้านหลังบางใหญ่
มึงแน่ใจติปอว่าบ่ได้มาผิดบ้านน่ะ
แน่ใจบ้านหลังนี้ล่ะที่ประกาศรับสมัครคนติว ป้าป้าเร็วๆคนเหรอ
มาแล้วเหรอคุณครู
เอ้าบักอันนี้อีกแล้วติ
ก็นี่บ้านเรา แล้วเราก็เป็นคนโพสต์รับสมัครคนมาติวให้เราเอง แต่ไม่คิดว่าจะเป็นพวกเธอ
ป้าไอ้กับบ่เฮ็ดแล้ว
เดี๋ยว เธอรับเงินไปแล้วตั้งครึ่งหนึ่งไม่ใช่เหรอ ถ้าไม่ติวให้เราก็ต้องคืนเงินมาสิ
เอาพ่อคือได้มานั่งอยู่นี่แล้วแม่ไปใส่
แม่ไปขายของอยู่ตลาด พ่อบ่สบายไปบ่ไหว พ่อก็เลยนั่งอยู่นี่
ท่าทางพ่อเป็นหนักเด้พ่อคือบ่ไปหาหมอไปหาหมอบ่
สิเอาเงินไสไปล่ะลูก ตอนนี้บ้านเราบ่มีเงินเลยเดะ ของก็ขายบ่ดี ถ้าไปหาหมอก็ต้องใช้เงินอีก
เครียดบักคักเลยอ้ายเฮาสิเฮ็ดจั่งใดค่อยมีเงินมารักษาพ่อ
เอาจั่งซี้ เธอเรียนเก่งบ่แม่นติ ลองโพสต์สอนพิเศษเบิ่ง ทุกมื้อนี้น่ะคนเรียนพิเศษหลาย ลองเบิ่ง
เอาแบบนั้นติอ้าย
แม่น ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เฮ้ยอ้ายมีคนทักมาแล้ว
ติวโลดปอแป๊บเดียวเอง
อืมได้จ้ะมามาเดี๋ยวเราติวให้ข้อนี้เข้าใจบ่บักอันนี้แหมซึ่งมันโง่คักมามาเดี๋ยวเราสอนให้ใหม่
น้ำมาแล้วค่ะ
เออคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออคือฉันไม่ใช่แม่นะคะ ฉันเป็นคนใช้ค่ะ
คนรับใช้บ้านกายคือแต่งตัวดีแท้วะ
อุ๊ยช่างมันเถอะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ขอตัวกลับบ้านกันเด้อ
ไว้เจอกันอีกนะ
เป็นไงบ้างกาย ไปเที่ยวมาสนุกไหม แน่ไปเจอของดีมาดิ
อุ๊ยพี่บิวขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วนี่มาคนเดียวเหรอไอ้แล้วปออ่ะ
อ๋อ เห็นว่ามีคนจ้างปอเขียนงานอ่ะก็เลยบ่ได้มานำ
ปอดูขยันจังเลยเนาะช่วงนี้
แม่นก็ต้องเฮ็ดล่ะ เห็นว่าต้องการเงินอีกหลาย
เขาต้องการเงินไปทำอะไรเหรอ
พ่อของปอป่วยน่ะ เงินที่ได้จากการสอนพิเศษกายตอนนั้น พ่อปอไปหาหมอก็ได้แค่ค่ายามากิน เห็นปอบอกว่าตอนนี้พ่อก็บ่ได้เซาปอก็เลยอยากได้เงินหลายๆพาพ่อไปตรวจรักษาหมอดี
อย่างนั้นเหรอแล้วไอ้พอจะบอกเราได้ไหมว่าบ้านปออยู่ตรงไหน
ๆ ได้ได้
พ่อขอบใจหลายๆเด้อ พ่อบ่รู้สิเว้าจั่งใดที่พาพ่อไปรักษา ปอโชคดีอีหลีที่มีหมู่จิตใจดีแบบนี้
ไม่เป็นไรครับพ่อผมเต็มใจแล้วปออยู่ไหมครับ
ปอก็อยู่ในห้องนั่นล่ะ อยากคุยกับปอบ่ล่ะเดี๋ยวพ่อพาไป
ครับ
ปอหมู่มาหาลูก อยู่คุยกันไปก่อนเด้อ พ่อขอตัวไปพักก่อน ขอบคุณหลายๆเด้อที่พาพ่อไปรักษา
ไม่เป็นไรครับ
บ่ต้องห่วงเด้อกาย เงินที่เธอพาพ่อเฮาไปหาหมอ เดี๋ยวเฮาสิหามาคืน เฮาบ่ให้เธอออกฟรีๆดอก
ไม่เป็นไรหรอกปอ ไม่ต้องคืนเราหรอก มันไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นหรอก เราเต็มใจพาพ่อไปรักษา
ก็ได้ ถือว่าเฮาหายกันแค่นี้ ต่อไปเห็นหน้ากันก็บ่ต้องทัก ทำเป็นบ่รู้จักกันไปเลย
ทำไมต้องทำเป็นไม่รู้จักกันน่ะ ก็ขอโทษแล้ว ก็ให้อภัยแล้ว ก็คุยกันได้นี่
บอบอบอ
รู้ไหมว่าทำไมเราถึงให้ต้นกระบองเพชรกับเธอ เพราะว่าต้นกระบองเพชรมันก็เหมือนกับตัวเราไงล่ะ แค่มีน้ำนิดเดียวก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ ก็เหมือนเธอยิ้มให้เรานิดเดียวเราก็มีชีวิตอยู่ได้เหมือนกัน